เห็นโพสต์พี่ยะเพชรเจริญโชคถืกใจผมหลายนะครับถืกใจผมหลายซุมื้อนี้ขอแค่ซื้อลูกตัวดังๆมานะครับคนสิเห็นเตะบ่เห็นเตะก็ช่างนะครับคือต้องเข้าใจเนาะคนแบบเริ่มเลี้ยงไก่ใหม่ๆมันเยอะทุกวันนี้นะครับถ้ารู้ว่าไอเราซื้อลูกตัวดังมาปุ๊บคนจะถามฝากผสมอย่างเดียวนะครับคุณจะโอเคไก่ตัวไหนที่มันแบบเห็นเตะอะไรแบบนี้ คุณจะเตะเป้าเตะนวมอะไรได้หมดแหละขอให้มันเห็นแข้งอ่ะเข้าใจไหมนะครับบางคนเห็นเตะเห็นแข้งแข้งดีก็ว่าไปอย่างแต่บางตนคนเอาลูกตัวดังมานะครับยังไม่เคยเตะยังไม่อะไรเลยเข้าใจไหมยังไม่เคยเตะยังไม่เห็นแข้งเลยบางตัวเตะแล้วเตะยังไม่โดนไก่เลย แต่คนฝากถามฝากผสมนั่นแหละคือไก่ทำขายทุกวันนี้ใครบอกว่าไก่ขายยากผมบอกเลยว่าไก่ขายโคตรง่ายนะครับไก่ขายโคตรง่ายเมื่อวานผมได้ลงคลิปคลิปนี้ไปนะครับเนื่องจากมีน้องชายท่านหนึ่งมาสอบถามผมเรื่องการคัดไก่ของผมมันเป็นยังไงครับทำไมผมลงคลิปยาว9นาที8 9นาทีนะผมพูดไปถึงเรื่องการคัดไก่เนี่ยต้องใช้สายตานะครับสายตาคือทุกสิ่งทุกอย่างแข้งคือทุกสิ่งทุกอย่างครับคุณต้องใช้สายตาคัดไม่ว่าจะเป็นการเพาะพัฒนาคุณก็ต้องแบบคัดเอามาพัฒนาขอพัฒนาอยู่ดีถูกต้องไหมนะครับซึ่งเห็นไหมถามสั้นๆเนี่ยผมยังตอบยาวผมตอบยาวทำไมนะครับซึ่งเนี่ยผมก็อยากให้เข้าใจแบบมันต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะซึ่งแบบผมแชร์สาระเนี่ยผมไม่ได้สนใจเราก็คลิปผมมันจะยาวนะครับทุกวันนี้คนผมเข้าใจนะว่าสมาธิคนมันสั้นเยอะคนมันสั้น ซึ่งเห็นอะไรคลิปยาวๆเนี่ยทนฟังไม่ได้มันจะปัดผ่าน คุณจะสาระไม่สาระไม่รู้เลยคนจะปัดผ่านนะครับน้องชายเพิ่นถามแค่การคัดไก่ผมพูดถึงการคัดไก่เอามาเพาะพัฒนาด้วยเลยเห็นไหมผมให้แบบให้ทุกอย่างอะเท่าที่ผมจะรู้เท่าที่ผมจะแบ่งปันได้แล้วนะลองฟังดูเนี่ยเห็นไหมลองฟังดู อาชีพไก่ชนนะสายตาคือจุดเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสายตาคือสิ่งที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ น้องชายท่านนี้สอบถามว่าการคัดไก่ในมุมมองของผมเป็นยังไงนะครับการคัดไก่นะครับให้ดูที่แข้งก่อนเลยนะครับคุณจะเริ่มเพาะพัฒนานะครับหรือคุณจะเลี้ยงชนนะครับคุณต้องดูที่แข้งก่อนการคัดไก่ของผมอ่ะผมจะมองที่แข้งก่อนคืออันดับแรกเลยนะอันดับแรกคือมองที่แข้งก่อนสไตล์อีกหนึ่งตัวอย่างนะพี่น้องติดตามผมจะรู้จักไก่2ตัวนี้นะครับทั้งคู่เป็นพี่น้องกันเกิดจากพ่อแม่เบอร์หนึ่งของผมทั้งสองเลยนะครับทั้งพ่อเบอร์หนึ่งทั้งแม่เบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ชื่อว่าสากยอดลอยแบบพ่อพันธุ์เลยนะครับลอย2กิโล8สูงใหญ่ยาวดีกระดูกโครงสร้างดีนะครับไอ้ตัวนี้นะครับไอ้สามารถชนกอ่ะเป็นคอกน้องนะครับลอย2กิโล4ลอย2ลอยชนไม่เกิน2กิโล5ว่านเถอะนะครับซึ่งพี่น้องจะเห็นผมเปิดจองลูกตัวนี้นะครับผมแบ่งลูกตัวนี้นะครับทำไมผมไม่เคยแบ่งลูกไอ้ตัวนี้เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมนะครับทั้งที่ทั้งคู่เกิดจากพันธุกรรมที่ดีที่สุดที่ผมมีเกิดจากพ่อแม่เบอร์หนึ่งนะครับไอสาก็ยอดนะครับผมดึงกลับมาเพราะว่าผมคัดไอสามาชนกไอตัวเนี้ยมันเคยไปอยู่กับทีมงานผมนะครับผมดึงกลับมานะครับเพราะว่าผมเห็นแข้งคอกน้องมันเว้ยผมเห็นแข้งคอกน้องมันนะครับซึ่งผมดึงกลับมาผมก็ยังไม่มีโอกาสได้เตะเช็คไม่มีโอกาสได้อะไรเลยนะครับโอเคผมทำลูกไว้แต่ผมไม่ได้แบ่งนะครับแต่กับผมกลับมาแบ่งลูกมาเปิดจองลูกไอ้ไก่ที่มันเล็กๆอ่ะนะครับคิดดูนะครับไก่ที่มันลอยเล็กๆกว่า ทั้งที่เราจะทำขายอ่ะเราทำไอ้โครงสร้างใหญ่อะไรไปเลยนะครับพี่น้องได้ของดีไหมได้กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับทำไมผมทำตัวนี้ก็ไอ้ตัวนี้ผมเห็นแข้งนะครับผมเห็นว่ามันเป็นไก่แข้งพิเศษนะครับผมเลยเอามาทำลูกนะครับซึ่งเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่ามันจะโครงสร้างใหญ่ลอยเล็กนะครับผมอ่ะเป็นคนชอบพัฒนาเว้ยสุดท้ายผมยืนแข้งมาก่อนนะผมต้องเห็นแข้งมาก่อนนะครับทั้งที่มันเกิดจากพ่อแม่เบอร์หนึ่งไอ้ตัวนี้มีครบทุกอย่างนะครับแต่เสียอย่างเดียวนะครับเกิดจากพ่อแม่เบอร์หนึ่งเหมือนกันเลยนะ ไอ้ตัวนี้มีครบทุกอย่างนะครับเสียอย่างเดียวก็คือผมยังไม่เห็นแข้งนะครับแต่ผมก็ยังทับลูกไว้ทับลูกไว้แล้วซึ่งผมก็เก็บไว้เองแล้วลูกๆเขาก็เพิ่งเนี่ยเร็วๆนี้จะได้คัดอย่างไอ้สาดังลั่นอะไรพวกนี้เนาะซึ่งนั่นแหละนะครับเห็นไหมว่าผมยืนแข้งมาก่อนไก่พันธุกรรมดีนะครับเกิดจากพ่อแม่เบอร์หนึ่งผมเองอะนะครับผมยังแบบเลือกที่ใหญ่นี่เลยผมยังเลือกไอเอาแบบไอตัวเล็กเอาลูกไอตัวเล็กอะมาเปิดมาจองอะไรเห็นไหมนั่นคือเหตุผลว่าคุณต้องคัดก่อนนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยคุณต้องแบบใช้สายตานะครับผมบอกเลยนะอาชีพเนี่ยสายตาคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สายตาดีไม่ดีนะครับมันจะวัดกันนะครับ มันจะวัดกันว่าวันหนึ่งคุณจะสำเร็จหรือเปล่าคือสายตานอกจากว่าเอ้ยคุยนะครับบางคนลงทุนไปแบบเยอะนะครับแต่บางคนแบบ ลงทุนเริ่มหัดเพิ่งหัดเพาะไก่ลงทุนแบบไม่กี่ตังค์อะนะครับซื้อพ่อพันธุ์หางแถวแม่พันธุ์หางแถวมาแต่ลูกดันไปเกิดอันนี้ก็มีอันนั้นอาจจะฟลุกก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับคือคุณถ้าคุณอยากจะทำให้ชัดเจนคุณจะรอแต่โอกาสฟลุกแบบนั้นมันก็ยากนะครับคุณต้องละเอียดละออทุกขั้นตอนครับเหมือนที่ผมทำก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็ยกตัวอย่างให้ฟังกัน